เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหาฤทธิ์
ก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาอันเดอ อันเดออันนี้มักกันตนโซนมนกันตามากาเปรียนปอนกันตอนกันเตอเปิงบับเปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดหางกระเบนลำเพียงจึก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 ตะแนวตะแนวแตว
สาธุสาธุโอมเวียนมหาเวียนโอมวนมหาวนวนและเวียนเวียนและวน วนเช้าอย่า
ก็เป็นสองอย่างแหละคนที่เขามองว่าเป็นคล้ายๆว่างมงายไร้สาระหรือคล้ายๆว่าบ้าอย่างเงี้ยก็ก็ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่ที่คนเชื่อเขาก็นิ่งๆไปแต่ส่วนใหญ่ในผลกระทบก็จะเป็นในเรื่องของคำว่าไร้สาระไม่พัฒนางมงายทำให้เวทีต่ำลงมาทำให้เวทีของเขาเสียอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ประเภทนั้นซะมากกว่าครับ
เรียนเชิญคุณนกเอี้ยง แล้วก็สายมูเตลูบนเวทีเลยเลยฮะ
โชว์ตัวหน่อยครับ เรามาดูว่าเราจะรู้ว่ามีใครบ้างขอเสียงปรบมือครับ
ขอเสียงปรบมือให้ทีมคุณนกเอี้ยงอีกครั้งฮะ สายมูเตลูต้องทีมนี้เลยฮะ
นี่ได้เจออาจารย์แมนด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์แมน
โอ้ย คนดังในออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะฮะวันนี้จบจากเวทีประกวดก็สามารถขอถ่ายรูปกับพี่ๆได้เลย
ทีม
ตรงกลางได้เลยฮะ
เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหา ฤทธิ์ลงลิขิต เลขยัน ยังหวังผลเพิ่มคาถา กำกับ ด้วยเวทมนต์เปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ที่ไปชมมีแกตสาแก้วและปราจีนบุรีรอบชิงชนะเลิศแห่งนี้ด้วยเถิด
ก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาอันเดอ อันเดอ อันนี้มักกันตนโซนมนกันตามากาเปรียนปอนกันตอนกันเตอ เปิงบัม เปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดหางกระเบนลำเพียงจึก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 ตะแนวตะแนวแตว
สาธุสาธุโอมเวียนมหาเวียนโอมวนมหาวนวนและเวียนเวียนและวนวนเช้าอย่าทันสายวนสายอย่าที่โอมพระเสนียงสารเอ๋ยขอให้แฟนคลับมิตรแกรนด์สระแก้วปราจีนตรงเป็นที่หนึ่งอย่าได้เป็นที่สองรองจากใครจะประโยชน์หนตำบลใดขอให้มิตรแกรนด์สระแก้วปราจีนตรงตกชัยยะมหาชัยยะครอบจักรวาลขอให้เป็นที่หนึ่งอย่าได้เป็นศึกของรองใครสวะหะสวะโหมชัยยะชัยยะชัยยะสาธุ
สาธุโอ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับสายมูเตลูนะครับ
ในงานนั้นก็จะเป็นในการของการเรียนเชิญไปเพื่อที่จะไปมูเตลูหรือไปสวดคาถา แต่ละท่านก็จะมีคาถาประจำของท่านในสายต่างๆ อย่างของอาจารย์ต้นตีศูนย์ท่านก็จะเป็นในแนวเปิดโลกเปิดจักรวาลเปิดบาดาลอะไรของท่านของอาจารย์แมนก็จะเป็นแนวให้คนรักคนหลงคนเมตตามหานิยม ส่วนของอาจารย์เตือนชัยท่านก็จะออกไปในแนวเรื่องของการอวยพรทำบันดาลของท่านไปครับส่วนของอาจารย์แมนก็วันนั้นเนาะก็สวดในเรื่องของคาถามหาวนมหาเวียนแล้วก็ครอบจักรวาลให้แบบว่าในแนวว่าให้คนทั้งจักรวาลคนทั้งโลกมารักในมิสแกรนด์ที่ได้รับตำแหน่งไปคือมิสแกรนด์ตัวแทนของสระแก้วและปราจีนบุรีก็อวยพรในประเภทนั้นนางงามก็มีเวทีแรกเลยที่ทำมิสแกรนด์ของปราสระแก้วปราจีนที่ทำด้านนี้โดยตรง ที่เอาแบบเชิญพวกนี้ไปโดยตรง โดยที่ไม่แบบว่าไม่สนไม่สนว่าจะมีผลกระทบหรือว่าโดนคนด่าคนว่าคนตำหนิ แต่มันก็เป็นสองอย่างแหละคนที่เขามองว่าเป็นคล้ายๆว่างมงายไร้สาระ หรือคล้ายๆว่าบ้าอย่างเงี้ยก็ก็ส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ที่คนเชื่อเขาก็นิ่งๆไป แต่ส่วนใหญ่ในผลกระทบก็จะเป็นในเรื่องของคำว่าไร้สาระไม่พัฒนางมงายทำให้เวทีต่ำลงมาทำให้เวทีของเขาเสียอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ประเภทนั้นซะมากกว่าครับ
แต่เวทีก็ไม่ได้มี feedback อะไรกลับมาใช่ไหม
เวทีเขาก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรผลกระทบอยู่แล้วเพราะคนในงานก็เหมือนว่าคนรู้จักกันคนร่วมงานกันทุกคนก็เหมือน
กับตัวอาจารย์ ไม่ได้อะไร
enjoy กันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็
ครับ
ก็คือทุกคนก็ให้เกียรติกันเคารพกัน คนที่เชื่อเขาก็สาธุคนที่ไม่เชื่อเขาก็นั่งสงบนิ่งก็คือไม่มีเกณฑ์การว่าอะไรกัน
อ๋อก็
ครับเพราะนางงามอย่างที่บอกแล้วว่านางงามอาจจะมิตรภาพทั้งสวยทั้งงาม แต่ก็อาจจะทุกคนก็ต้องพึ่งสายนี้อยู่แล้วแหละในความเป็นจริง ถึงตัวอาจารย์พวกอาจารย์เองไม่ไปเปิดงาน แต่ทุกท่านต้องมูต้องสวดต้องหาของดีๆ เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นที่รักแก่ศรัทธาเป็นที่ศรัทธาแก่ฝูงชนทั้งหลาย เป็นที่รักแก่ฝูงชนที่เห็น โดยเฉพาะสายนางงามเนี้ยต้องพึ่งสายนี้แน่นอนสายมูเตลูสายไหว้สายขอ สายเสน่หาสายอาทรสายอาวรณ์สายณเมตตาต่างๆ นางงามทุกคนต้องมี ไม่จำเป็นเฉพาะต้องเก่งกล้าสามารถหรือด้วยนัยยะของรูปลักษณ์ที่สวยงาม
เป็นความชื่นชอบส่วนตัวนะครับพอดีติดตามเขาอยู่เหมือนกันทางสื่อโซเชียลครับก็เลยอยากให้เขามาร่วมในงานของเราครับผมว่าในผู้ชมในฮอลก็รู้สึกแบบยิ้มหัวเราะกันแบบทุกคนก็มีความสุขกับโชว์ของเขาเหมือนกันครับแบบว่าตอนที่เขาขึ้นมาขึ้นมาแบบว่าเหมือนแบบอวยพรให้กับเวทีการประกวดมิสแกรนด์สระแก้วของเราก็เหมือนแบบผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับตื่นเช้ามาก็ดูคิดว่าอุ้ยเป็นไวรัลทำไมมันถึงดังขึ้นมาก็ขอขอบคุณเขามากๆครับอยากให้ดูเป็นโชว์มากกว่าครับไม่อยากให้ซีเรียสไม่อยากให้มาดราม่ากันก็ดูให้เป็นโชว์ดีกว่าครับ